สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวแล้วแม่ตุ่นตอนเที่ยงเที่ยง บ่ายบ่ายมันเป็นเที่ยง เฮ็ดงานในบ้านฮะกะแล้วซักผ้าซักแพรฮะกะแล้วเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ฮะกะแล้วพี่น้องเอ้ย เลยกินง่ายโดกินง่ายกับบ่มีหยังเด้อมื้อนี้ฮะ มา ซีเมกเบิ่งก่อนแม่ตุ่นซีเบิ่งก่อน ง่ายโดก็ นั่งบ่ถึงกล้องมึง <laughs> น้องหล่าเพิ่น ย่างอัน ลูกกะตีให้ หมักขยังนั่นแหละ แล้วก็ทอดกุ้งน้อยอีก ทอดมันขึ้นกินหมดอ่ะ ไม่ใช่ทอดใหม่ แซ่บอะมัก ชอบเขาเลยว่าอันนั้นเขาทำให้อีกต่อ มันนี้พ่อสุกได้ไปทำงาน แม่ตุ่นเพิ่น ทำอยู่บ้านยังบ่แล้วบ่อนนะฮะ บ่อนที่คัดรั่วให้เขายังบ่แล้วอยู่สองมือสามมือจักแล้วหรือบ่ ทำกับมึง มื้อละครึ่ง หมากไข่ลังหมู ทางไทยเพิ่นฮ้องว่า ลูกกะจี ฮ้องบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ออกมากินนอกแบบนี้แล้ว พี่น้องเพิ่นมาหลายแท้ มันก็ผักดองนะพี่น้องเนาะ ชมผักนะครับ ของแห้ง แม่ตูนมักกินได้ลูกมาไข่หลังหมู ปกติหมู มันๆ ค่ะ โอ้โห คอแห้งพี่น้องเอ้ย ขอโทษด้วย ขอกินน้ำก่อน ทอดเมื่อคืนเลยติดใจ กินเมื่อไรก็คืนเนี่ย เที่ยงมาให้น้องหละทอดใหม่อีก ทอดอีกมันนี่คือสิเสียสุดท้ายแล้วหมดละ มามาพี่น้องมา อยู่ใกล้อยู่ไกล กินข้าวนำแม่ตูนด้วยจ้า ลมเย็นช่อยๆ พี่น้องเอ้ย คักเออ แต่ละมื้อก็ <coughs> จักเฮ็ดหยังพี่น้องเนาะ ต้องได้หางานเฮ็ด ชีวิตคนเรายังบ่ตายกับดิ้นรนเนาะพี่น้องเนาะ หากบ่ดิ้นรนก็จักไผสิดิ้นให้ ต้องดิ้นเอง เฮ็ดหยังคือกันหมดแหละเนาะพี่น้อง มือหนึ่งจับอันหนึ่ง มือหนึ่งก็จับอันหนึ่ง ก็จับแต่อย่างเดียวมันก็บ่พอ ทำงานทำไปเรื่อยๆ ทำกว่าจนสิ้นหายใจ <laughs> ตูนเว้าคัก พี่น้องบ่เห็น เพิ่นสิเลิกงานหาก็เห็นมาแล้วพี่น้อง โอ้ เย็นคักเลยจ้า ซักผ้าไว้แต่เช้าผม <coughs> อยากแรกกับบางงาน เดินไปยังกินข้าวแรกก็สิไปแล้วเนี่ย งานน่ะว่าเป็นอันแล้ว ต้องทำไปเรื่อยงาน มันหาสายยางบ่ยาวพี่น้องเอ้ย สายยางมันสั้น มันก็เลยย่างยาก เวลาเฮาขัดก็ น้ำยางก็ล้างต่อใส่เลย ไคแน่ อันย่างย่างไปหิ้วน้ำอีก เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะพี่น้องเนาะ ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่คลิปหน้า มีหยังกะอย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่ตุ่นนี่เด้อ <coughs> 10 คน ห้าคนก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ เอา ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณมากค่ะ